สวัสดีครับอยู่กับภพรักบ่าวขี้ค้านครับมื้อนี้มาให้อาหารปลาครับที่เลี้ยงไว้ครับปลาดุกครับนี่ อาหารนี่ อาหารปลาดุกขนาดกลางครับบริโภคโฆษณาให้เขานะครับ เพราะว่าจะไปให้อาหารปลาครับนี่ ปลาดุก เท เทใส่ กระมังก่อนครับแล้วก็ เอาแช่น้ำไว้ ไปประมาณสัก หาที่เห็นมันเราก็จะมาตักน้ำใส่กันนะครับ ตักน้ำใส่ ให้อาหารมัน อ่อนนุ่มนะครับเพราะจะไม่ให้ฮะ จะไม่ให้ ปลากินแล้วมันอืดท้องนะครับนี่ก็ใส่ไป ใส่ไว้พอประมาณครับ รอไว้ประมาณสัก ห้านาทีถึงสามนาทีครับถ้ามันอันนี้เราก็เอาจะไปให้ปลานะครับนู่นนู่นปลาครับที่ถังเลี้ยงไว้ครับ ประมาณ สองสามพันตัวนะครับมันจะมี ปลาดุกปลานิล ปลาดุกก็เป็นปลาดุกบิ๊กอุยนะครับไม่ใช่ปลาดุกรัสเซีย นี่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่อาหารที่ มัน แช่น้ำไว้ครับ เราก็จะให้ปลากิน ปลากินก็ จะไม่ให้ท้องอืด ทำให้ไม่ให้ปลาตายได้ครับเดี๋ยวจะไปให้อาหารปลาครับ มาดูมาดู นี่คือบ่อปลานิลนะครับเลี้ยงไว้ประมาณ สามพัน ตัวนะครับ ตัวไซส์สวยๆงามๆนะครับ อืม อืม นะ ทีนี้เราก็จะมาให้ปลาดุกนะครับ อืม อืมปลาดุกครับ ปลาดุกตัวนี้ก็ ประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็จะได้ ขายแล้วนะครับเพราะว่าเลี้ยงมาประมาณสี่ห้าเดือนแล้ว นี่ครับ เลี้ยงไว้ก็เลี้ยงไว้เป็น อาหารหรือจำหน่ายก็ได้นะครับ เลี้ยงก็เลี้ยงที่คลอง ธรรมชาติหรือริมธารนะครับนี่คืออาหารครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทางนู้นหมดครับจะไปให้ทางนู้นอีก ใช้สวยๆครับปลานิลไม่กินนะครับอืม เสร็จแล้วครับนี่ นี่นะครับ บรรยากาศธรรมชาติบ้านเรา โอ้ รู้สึกเหนื่อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับฝากติชม กันด้วยนะครับสวัสดีครับ